พ้อกันกับช่องน้องข้าวฟ่างน้อยๆอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้พามาข้าวฟ่างมาเล่นสวนมาชมสวนปู่กับย่าเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ฆ่าหญ้าหมดแล้วล่ะ มันบ่ยังหยัง มึงสิเอาหยัง แต่ก่อนเพิ่นก็ปลูกผักหลาย
บักนาว เอาเจอบักนาว
ใส่เก็บบักนาวตัวใด เอาหน่วยหนึ่ง เอาหน่วยหนึ่ง ป้าบันปุ่นปั้น มาทางพี้มา เออ พอแล้ว พี้มาเก็บทางพี้ก็มีลูก อย่าเก็บบักนาว ตุดขาดบ่ พอแล้วมา บัดบ่มีมือถือแล้วมา พุ่น พุ่น ไปเก็บทางพุ่นลูก ค่อยหลายปะ
ตัวไหน
แม่น ไปเก็บทางพุ่นปะ มาเล่นสวน โอ้ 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 ก็ไผ่ก็ยังเพิ่นกะสิรื้อแล้วคือ สิตายหมดแล้ว ก็สิรื้อถิ่มไปลูกย่าง ย่างแล้ว พุ่นย่างไปเบิ่งผักทางพุ่นแล้ว ย่างบ่โน
ไปบังน้ำมันยาง
ไปย่าง
ไปบังน้ำ
ก็ไผ่ก็บ่ยัง ยังบ่หลาย มันแห้งหมดแล้ว เพิ่นสิรื้อถิ่มละ สิปลูกหยังบุนี่ มาพี้ลูก เมื่อกี้เพิ่นปลูกหลายกว่านี้ เพิ่นม้างออก รื้อออก เพิ่นสิเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ เพิ่นสิหาผักมาลงใหม่ อันนั้นก็ข้างบักบวบ อุ้ย ยุงกัดแม่ ข้างบักบวบ อันนี้ก็ข่า ทางนั้นก็บักเขือเพิ่น ผักอีตู่ก็งามงาม อันนั้นก็ป่าบักเขือเนาะค่ะ ป่าบักเขือเพิ่นปลูก ป่าบักเขือก็งามงาม วาย หนูมาทำอะไร หึ เอา มาเบิ่งสวน เพิ่นว่าเมือ เมือ เด็กน้อยเอ้ย ว่าแต่เพิ่นยังปลูกผักหลายอยู่ เพิ่นรื้อหมดแล้ว ก็เลยบ่ได้เบิ่งเลยเนาะค่ะ ว่ามันงามบ่ แต่ว่าผักเพิ่นปลูกซุปีนี่บ่ สิงามแฮงเนาะค่ะ เพิ่นว่าบรอกโคลี กะหล่ำ หมู่นี้มีแต่หัวใหญ่ๆ เดี๋ยวถ่าให้เพิ่นลงผักใหม่ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ ว่ามันงามส่ำใด ไปแล้ว คนน้อยอยากเมือบัดนี้ มาบ่ได้พอคาว เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายลูก บ๊ายบายก่อน แม่พาเมือ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ สวัสดีค่ะก่อน ว่า